สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Hi everybody, hi everyone, welcome to my channel, my YouTube channel. สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาอีกแล้วค่ะ Tukta แม่บ้านในต่างแดนหรือ Tukta ไทยละเอ็ด Channel Tukta 101 Channel นะคะมื้อนี้ Tukta ก็สิมาอัปเดตสวนสิถ่ายคลิปเกี่ยวกับสวนให้เบิ่งก่อนมันสิหนาวตายเนาะค่ะเนาะสิมาอัปเดตก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังใด Tukta กสิพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมคลิปเกี่ยวกับสวนของ Tukta เนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าอันใดที่มันบ่สวยงาม Tukta ก็สิบ่เอาลงเพราะว่าสวน Tukta มันก็บ่ค่อยสวยงามมันมีหญ้าหลายเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็สิถ่ายให้เบิ่งเฉพาะอันที่มันสวยงามเนาะค่ะเนาะเอามาอัปเดตให้เบิ่งก่อนก่อนที่มันสิหนาวตายเนาะค่ะเนาะโอเค let's go see my video clip and enjoy with my video clip, you guys. So <laughs> before you guys going to watch my video clip about updating my garden, please you guys like and share and subscribe, please. อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Tukta ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tukta และลูกๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งสวนนำกันได้เลยค่ะปล่อยกันนายหลายกล่องไม้ล่องกล่องไม้ค่ะ Tukta บ่ทันดาวน์โหลดแอปใส่อยู่เดี๋ยว นี่ค่ะ อันผักไส้เด้อค่ะ อันนี้ผักไส้ Tukta เห็นบ่ผักไส้งามบ่แม่พี่น้อง อันนั้นบักทั่วแปบโอ้อันนั้นบักทั่ว ว่าสิเฮ็ดคลิปกินมื้อนี้ลูกชายมาเล่นนำนี่ค่ะเนาะบักทั่วเขียวเบิ่งในพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เต็มอยู่เห็นบ่อันนี้คือป่าผักที่ Tukta เคยถ่ายให้เบิ่งตอนนั้นมันน้อยๆอยู่เนาะต้นบักพริกข่อยก็มีเด้ต้นบักพริกข่อยมันขึ้นเห็นบ่นี่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องมันขึ้นเขียวจักมันยังคุ้มไว้หกหกสวนข่อยอันสวนข่อยบ่คือสวนคนอื่นค่ะ <laughs> เพราะว่าแฟนข่อยเราเป็นคนปลูกข่อยบ่มีเวลาอันมาเฮ็ดฮอดสวนดอกเบิ่งบักเขียโอ้ no บ่ผิดบักพริก Thai cherry นะคะ เห็นบ่ Thai cherry ไม่รู้อะไรเป็นอะไร This is my garden, but I don't know I can have the Thai cherry before the winter coming or not. And this I try the เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ อันนี้มะเขือเทศนะคะ โอ้ มันหกค่ะพี่น้อง ว้าว ว้าวมะเขือเทศใหญ่ค่ะพี่น้องมะเขือเทศใหญ่ป้าด This one is big, you guys look. Wow, big. จะให้ Tukta เด็ดไหมพ่อแม่พี่น้อง ว้าว Big tomato. Rob, we got a big tomatoes.
Yeah, pick 'em.
Oh.
I told you to pick 'em.
Okay, I am. Oh.
They're all over.
แต่ว่ามัน โอ้ย Tukta ทำแตกแล้วค่ะ It's broken. It's take apart. โอ้โอ้โอ้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเด้อ โอ้ยข่อยก็สิได้กินแล้วบัดนี้ โอ้ เดี๋ยวเด้อ เบิ่งแน่ พ่อแม่พี่น้องมันแตก ขอโทษด้วยหลายเด้อ เบิ่งแน่โอ้ยสวนข่อยเต็มเลยพ่อพี่น้องโอ้ย เบิ่งแน่ลูกไหม มะเขือเทศใหญ่อีหลีพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเอาพันธุ์ใหญ่มาปลูก <laughs> สามีข่อย ว่าเธออันเหยียบ อันนั้นอันนี้สั่นหมดแล้วเพิ่นว่าเพิ่นหวงสวนเพิ่นหลาย เมืองค้อนข่อยก็ใกล้สิตายหมด โอ้ยค้อนข่อยตกตาย ข้าวโพดพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะ เดี๋ยว Tukta สิมาเฮ็ดคลิป อันนี้ที่หลัง โอ้ยข้าวโพดมันหัก เอ้า อันนี้ก็ใหญ่อยู่ โอ้ย Tukta บ่อยากเข้ามาในป่าเพราะว่ามันอันนี้ มันยุ่งหลาย ขอโทษเด้อวิดีโอกะ แล่นไปแล่นมาอยู่ เห็นบ่ เห็นบ่ หญ้าหลายพ่อแม่พี่น้องสวนข่อยบ่ได้ดูแลมันแหม หมากพร้อมแก่นเด้อค่ะอันนี้หมากพร้อมแก่นใหญ่ พร้อมแก่นใหญ่กับหมากสควอตแต่ว่า Tukta คิดว่าคือสิกินบ่ทันดอก หมากแตงกะแบบว่าอัน เหลืองตายหมด กินบ่ทันดอกค่ะเพราะว่าหน้าหนาวกำลังมา อันนี้คือแบบว่าอัน Thai basil ผักอีตูก็ผัก basil ด้วยค่ะเด้อนี่ ผักอีตูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหน้าหนาวเข้ามานี้ มันก็จะตายหมดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ Tukta จะย้ายคิดว่าย้ายเข้าในบ้านไม่ได้นะคะ คิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือต้นข่าหรือต้นอีหยังดอกแฟนเอามาปลูกไว้ต้นขิง พ่อแม่พี่น้องใบข้มมา แมงข้มมาบ่ผิด <laughs> แมงข้มมาเนาะค่ะเนาะ ตาบ่มั่นใจว่าภาพมันชัดบ่ แมงข้มมาเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง แมงข้มมาก็บ่ดิ้นเลย Tukta สิถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้ ต้นอีหยังพ่อแม่พี่น้องนี่แฟน Tukta ซื้อมาเห็นบ่ ใบมัน เนี่ยค่ะ แล้วซื้อมาปลูกใส่กระถางไว้ ถ่ายให้เบิ่งก่อนหน้าหนาวสิมาเด้อค่ะ เดี๋ยวเข้าหน้าหนาวมานี่ผัก Tukta ก็สิตายหมดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว Tukta ก็สิมาอัปเดตผักช่วงหน้าหนาวให้เบิ่งนำเด้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กินไม่ทันนะคะเนี่ย คือมันเยอะมันก็จะตายหมดแล้วเนี่ย I don't know what name of this kind.
What's the name of what? Okra?
I don't know. It's okra? Right here. Okra maybe. เหมือนคล้ายๆกับป่ากระเจี๊ยบ
Oh yeah, I can take some of that. Christiana doesn't like it.
Yeah, okra เหมือนคล้ายๆกับต้นกระเจี๊ยบนะคะ แต่ไม่ใช่ ถ่ายให้ดูก่อนที่จะหนาวตายนะคะ ก่อนที่ผักจะหนาวตายนะคะ ถั่วแปบหน่วยยาวๆพี่น้อง